รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อส่งเสริมมิตรภาพระหว่างเพื่อนและการใช้ชีวิตคนเดียวพิเศษโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย นี่ โอ้ตายแล้วกัด
นี่ไงล่ะ
คนดูครับลองดาวกดเออเนี่ยได้แน่อ้วนถ้าได้นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไทซ่าอาณาจักรนักล่าแห่งนวมินทร์ ต้องเท้าความกันสักนิดนึงว่าที่นี่เนี่ยกำลังเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลมาก
ว่าไง ครับ
เป็นไวรัลมาสำหรับคนที่ชอบเล่นตู้คีบตุ๊กตาเพราะที่เนี่ยเพิ่งมาเปิดใหม่และไม่เหมือนใคร
เหรอ
ไม่เหมือนใครที่ว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ตุ๊กตา
อืม
ยังมีของเยอะแยะมากมายมารอให้นักล่านักคีบเนี่ยมาเล่นกัน
คนไปบางทีพี่ดูในโทรศัพท์ใน TikTok นะ
จ้ะ เออ
ก็มีคนทำคอนเทนต์นะเยอะเลยที่แบบว่า
มาคีบที่ไทซ่าเนี่ย
วิธีเออเนี่ย
เป็นเขาเรียกว่าเซียนเซียนตู้เซียนตู้
ถูก
นะ
แต่ว่าเราไม่เคยมาเล่นไงพี่เคยเล่นแต่งานวัด
ใช่ ตู้คีบเคยเล่นหรือเปล่า
ไม่เคย
เฮ้ย
ที่อุทัยมีไหมเนี่ย
ไม่มีเลยอ่ะแต่อยุธยามี
ไม่เคย
เวลาเล่นเนี่ยคีบมาเอาอะไรเป็นส่วนใหญ่ของอะเอาอะไรเป็นส่วนใหญ่
อะไรอ่ะ
คนใหญ่คนใหญ่คนใหญ่
เฮ้ย เราไปเพชรบูรณ์ดีกว่า
คีบได้ลำไยเหรอ หรอแล้วมีอะไรคีบอะไรได้อีกอ่ะ
ต้องกังต้องกังต้องกัง
ลองกองไอ้เหี้ยตู้คีบผลไม้เหรอ
มันเป็นตุ๊กตารูปลองกอง
อ๋อเป็นตุ๊กตุ่นเนี่ย
เอาเป็นว่าวันเนี้ยมันอยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยวหาให้เลยเพราะที่เนี่ยมีครบและที่สำคัญแอบได้ยินมาว่าที่เนี่ยนะเขามีเขาเรียกว่าคีบตัวแรตัว
จริงเหรอ ว่า
secret ตัวใหญ่ด้วย
อย่างนี้เลย
โอ้โหใหญ่ไปดูที่บ้านอย่างนี้อย่างนี้
โหใหญ่เหรอ
พ่อกูบ้า
<laughs>
เอางี้เดี๋ยวถ้ามาเนี่ยเราอาจจะเดินไม่ทั่วไม่ถูก
เออ
มีเส้นมีเส้นเว้ย
เส้นเล็กเส้นใหญ่
เส้นเออไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวมีพี่อยู่ที่นี่
อะไร รู้จักกันนะ
พี่สาวสนิทกันมาตั้งแต่โอ้โหตัวขนาดนี้
เฮ้ยทำไมตัวเล็กจังวะ
นอนเล่นหมากเก็บ
นะ
จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเขามาให้เขาแนะนำ
เรียกเรียกเรียก
พี่แอร์ครับสวัสดีครับขอเชิญหน่อยครับพี่แอร์สวัสดีครับ
เชิญเลยครับเชิญหน่อยเชิญกลางเลยครับเชิญกลางเลยครับจังหวัดยืนนี้ครับยืนข้างๆพี่เขาครับ
ผมถามโปรโมชั่นของที่นี่นะครับเรื่องการแลกเหรียญเป็นยังไงครับ
ถ้าห้าร้อยบาทจะได้ห้าสิบห้าเหรียญส่วนหนึ่งพันบาทจะได้ร้อยสิบห้าเหรียญค่ะ
โอ้โหนี่แหละ
โอ้แถมไปเลยนะ
ขวัญใจนักล่าเลย
อย่างนั้นก็ได้เดี๋ย
เอางี้เมื่อเรารู้โปรโมชั่นรู้ของแล้ว
เออ
ทำ challenge กันหน่อยป่ะ
ลองดูนะ
อ่ะกติกามีอยู่ว่าวันนี้เอาไปเลยคนละห้าสิบห้าเหรียญเลยตามโปรพี่เขาบอกเนี่ยห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า
เออ
แล้วมาแข่งกัน
ว่า
ใครคีบได้น้อยสุดโดนทำโทษผมกำลังจะบอกทุกท่านว่าสู้จริงๆนะครับเล่นกันจริงๆนะครับ
เออ
คนนี้ก็ต้องเล่นนะฮะถ้าไม่ใครช่วย
ห้ามเลย
โปรดิวเซอร์ช่วยตากล้องช่วยพี่ๆทีมงานช่วยไม่เอาแต่เราจะต่อให้เราไม่ได้ใจร้ายนะเดี๋ยวเราจะต่อให้
เออ ไม่ได้ ให้เขาไปสามคะแนนก่อนเลย
แล้ววันนี้เห็นว่าถ้าเราคีบอะไรได้นะถ้าพอจะเป็นรางวัลนะ
อ่า
จะมีแจกคนดูท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับเม้นไหนโดนใจไดอารี่นะครับเราจะแจกให้ทุกท่านเลยไม่ต้องเม้นถูกใจผมเดี๋ยวผมจะให้คนอ่าน
ใครเป็นคนอ่ะ
ไอเนี่ย
นะ อ่านได้เขาจิ้มได้
เหรอ
หยุดตรงไหนคนนั้นแหละ
เอาเป็นว่าเม้นไหนโดนใจไดอารี่เดี๋ยวผมจะจัดส่งของรางวัลให้ครับนี่ ตู้ไหนดีครับพี่ตู้
ตู้นี้
ดีไหมครับพี่ตู้
ตู้หมอนเลยมันน่าได้ใช้ลองหยอดชีโต้ดูไหม
ชีโต๊ะกี่ไหมฮะ ชีโต๊ะไหมฮะ
เดี๋ยวลองหยอดชีโต้เอา
อ้าวชี
ไอ้ลองดูอันหนึ่งก่อนอ้วน
ได้จ้ะพี่
เฮ้ยไม่เล็งก่อนดิเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย อีกทีอีกที
เอาเลยเอาเลยอย่าไปยอมมัน
ไอ้กะทำไปเล่นแม่งได้นะเว้ย
มัน ถ้ามันหมดเราชนะแล้ว
อะไรนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ยิ้มเลยยิ้มเลย ไอ้สัตว์มันมีสี่ตัวแล้วมึง เอายอดดี
นี่อ้า
มีสี่ตัวแล้ว
ไม่ยอมเล่นบ้างเล่นบ้างออกเลยไอ้หนู
ไอ้ดูดิดูดิ ไอ้สัตว์อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย ไม่ไม่รถเขาอยู่นี่รถเขาอยู่นี่ เฮ้ยไม่ไม่รถเขาอยู่นี่รถเขาอยู่นี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยสัตว์
โอ้ตายแล้วกัด
กูบอกเขาบอกเขา
ผมขอเล่นได้ไหมตู้เนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
ออสเอามานี่ออสมาอยู่
โอเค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 
ตรงมะวะ
ตรงตรงเอาละ
ตรงมะวะ อ้าไอ้สัตว์เลย
มึงต้องทำแต้มมานะตอนเนี้ย
เออกูต้องเอาแล้วล่ะ คนอย่างกูไม่ยอมแพ้หรอกคนอย่างกูไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ยไปที่อื่นดิ เออลองดูดิ
ลากไปลากไปอ่าแล้วกด
ลองเดากดเออนี่ได้แน่อ้วนถ้าได้นะฟุกเลยเฮีย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ
โอ้ยอีก้ทีอีกที
ยนอนไปอีกทีทีเอาอีกเอาแต่อย่ายอมแพ้ออส
รออีกเหรียญหนึ่ง รออีกเหรียญออน
มันต้องสู้ที่
ถูกเอ้ยจำรัดเอาเลย
เล็งไปแล้วกดเลย
ปั๊บเลยได้
เฮ้ยปั๊บ โอ
โอ้โห้
ยเอาอีกเหรียญ
อีกทีรออีกที
อย่าไปยอมแพ้ออสเอ้ย
รออีกทีอยู่แล้วเว้ย
อยู่แล้วอยู่แล้วบังเตย
ภาพเลยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
อีกทีไป
เอาอีกที
ให้มันพอแล้วที
อีกอันหนึ่ง เฮ้ยลองเออเดี๋ยวก่อนดิเออกดเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยลึกไปว่ะ
อ่ากันมั่งกันมั่ง
เราเข้าลึกไป จำหลัดตะกี้นี่เกือบได้แล้วนะ
เออใช่
พลาดนิดเดียวเองอ่ะ
แงบ ยังไม่ไม่เข้าอ่ะ
กัดมัน
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วสอง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนิดเดียวอ้วนเลยหยอดอีกหยอดอีก
โอ้ยนิดเดียว
ดูเลยอ้วน ปล่อยไปเลยนะ
เฮ้ยเข้าแล้ว
เฮ้ยอันนี้ได้แล้วอ้วนโอ้โหยอดเก่งว่ะ
โอ้ ยสุดยอด
ไอ้ยอดทำไมเก่งจังวะขอลองดูหน่อยดิ
โอ้ใช่อ่ะ
ผมอยากได้หัวชาร์จ
นี่ไง
ยอดเอาจริงจังได้
กูอยากได้หัวชาร์จบ้างตอนเนี้ย
ชอบเลย
เฮ้ยโอ้ย
เท่ว่ะเก็บเลยเต๋าเก็บเลย
เก็บเลยนี่ดวงดี โอ้ยนิดเดียวอีกรอบอีกเหรียญเลย
โอ้ยนิดเดียวสู้อย่าไปยอมแพ้เอาเลยเลยเลยอย่ายอม
อีกเหรียญเดี๋ยวยอม สู้สู้
สู้ไปเพื่อน
จำหลัดสู้สู้จำหลัด
สู้หลัดสู้สู้
จำหลัดสู้สู้จำหลัดสู้สู้จำหลัดสู้สู้โอ้ยอีกอันนึงอีกอันนึง
อ๋อสู้สู้ อ๋อสู้สู้ อ๋อสู้โอ้ยสู้อีกอายอดอีกเฮ้ยออสออสกันชอบสีเขียวสีเขียวอร่อยออสสีเขียวอร่อยเออสีเขียวน่ะ
ไอ เออ สีเขียวดีสีเขียวดี
สีเขียวดิสีเขียวอร่อยกว่า
โอ้ยแม่งเลยครับ ไอสัตว์เหรียญไปไหนหมดเนี่ยยังไม่หาย
เป็นเล่น
เออเดี๋ยวถ้าผมไล่ทันขึ้นมาพี่ตายนะ
เฮ้ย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 โอ้โหอีกนิดเดียวออสเอ้ย
ข้างใน
สีสีชมพูนะสีดำสีดำก็ได้สีดำก็ได้
สีดำมาสีดำ สีดำเชื่อเต๋า
สีดำก็ได้
สีดำ
แต่กัสอยากได้เคอร์ปี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวออสเอ้ย
โอ้โหนิดเดียว ไอ้กัดดูดิโชว์ไอ้กัดโชว์เลย
โอ้กูมันสุดยอดอยู่แล้วสุดยอดทางเท้า
ใครอยากขโมยตังค์กูนะ ฮะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวค่อยแบ่งกันเดี๋ยวก่อน
โอ้ยดิ้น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 ไม่เอาดีกว่าไม่เอาเดี๋ยวมันไม่สมศักดิ์ศรี
เออไม่สมศักดิ์ศรีหรอก
ไทยนาวุธ
ไอ้เหี้ย
ไว้จะแพ้จริงค่อยไปเล่น
ถูกต้อง เหยิน
โอ้ย โอ้ย แม่งคมอ่ะ ผมเห็นไอ้ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นระบบ member ใช่ไหมพี่
อาจะเป็นการแบบว่านำตุ๊กตาสองตัวนะคะแลกเป็นหนึ่งแต้มได้ค่ะแล้วแต้มจะสะสมไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบและสามารถนำแลกได้ค่ะ
โอ้ และเห็นที่นี่มีตู้คีบของกินด้วยครับเป็นขนมนมเนยน้ำบ้างอันนี้เอามาแลกเป็นแต้มได้ไหมครับ
จะไม่ได้ค่ะจะได้แลกเป็นตุ๊กตาอย่างเดียวค่ะค่ะ
อ๋อสมมติว่าผมคีบน้ำโค้กมาแล้วผมอยากกินไอติมไม่ได้
จะได้เป็นตุ๊กตาหนึ่งตัวแลกเป็นไอติมหนึ่งแท่งได้ค่ะ
อ๋ออันนี้ได้นะฮะ
เฮ้ย
ได้ได้
เออดีเต๋าถามถูก
แล้วตุ๊กตาไม่ได้ไอติมก่อนนะเราสองคนเอาแล้วเอา ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้เฉยอะ
อีกแล้วเหรอ
เออ ดวงดีว่ะขนาดหลับตากดนั่นแหละเกนะเออเออเจอเหรียญสุดท้ายแล้วมันจะร้องไห้แล้ว เออวางเออ อันนี้เขาวางให้ลึกๆแล้ว อีกเหรียญดึงตั้งใจนะ ไอ้กัดกูให้มันไปตีเหรียญแล้วว่ะ
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไง ไม่ไหวผมแพ้แน่ ไม่ไหวผมแพ้แน่
เฮ้ยได้แล้วโอ้ยเฮียแม่งได้แล้วเหรียญสุดท้าย ใส่ชาร์จด้วยเขาวางไม่มิดแล้วเอาเลย
อันนี้อ่ะ
เออนั่นแหละเอาเลย เขาวางไม่มิดแล้ว เขี่ยลงมา โอ้เอ้ยโอเค กูไม่เอาใส่ตะกร้าแล้วกูเอาเอา ลองดูลองดู
โอ้ย
เอาไงดีวะพี่ เอาเลยง่ายๆขนาดนั้น เอ้ยไม่เอาเหรียญมาจากไหนวะ
ไม่รู้ แต่ยังอยากได้หัวชาร์จอยู่เลยอะ ไม่เป็นไร แพ้แล้วช่างมัน
เงินนี่เลย เอาเอาเลยเอาเอาเลย
เอาเลยป่ะ เอาเลยป่ะ
คีบไม่เข้า
ให้โฟมล้างหน้าผมไหมล้างหน้าผมไหมเฮ้ยเหี้ยไม่เอาไอ้สัตว์ ไม่เอาแล้ว กัดเอาไงดีวะ
กูหมดแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออแต่กูยังอยากได้สายชาร์จอยู่
กูไม่เอาอะเสี่ยงเสี่ยง
ร้อย
เสี่ยงเสี่ยง
ร้อย
เสี่ยงเสี่ยง
ร้อย
ลอง
คนมันสู้อ่ะ
เฮ้ยนี่พี่เขาวาง
เออแพ้ก็แพ้ไงแต่ว่าอยากได้
ช่วยกันลองดูลองดูลองดู
พี่ไม่พอหรอกหมดแล้วนะ
เออเออ อันนี้ให้คนดู
หมดแล้วครับ
ครับเดี๋ยวดูพี่ เอานะคลิปตูนนะ เอาเลยนะ สองจังหวะอ่ะพี่
นี่ไงล่ะ
คนดูครับเอาไปครับคนดู จัดไปครับวันนี้
แจกคนดูครับ
ตุ๊กตาแพะตัวนี้คนดูเอาไปเลย
เสียงร้องยังไง
นี่
อ้าวล่ะครับบอกเลยว่าหลังจากที่เล่นกันไปเสร็จแล้วนะครับ ผู้ชนะของเราอันดับหนึ่งดีกว่า
ต้องบอกว่าต้องยอมเขาเพราะว่าเราต่อให้เขาไปแล้วด้วย
ใช่ครับ
สามคะแนนคุณจำหลัดสินเทาตบมือให้เขาหน่อยฮะ
ออสได้ทั้งหมดเจ็ดคะแนนครับ
เจ็ดคะแนนคนเดียวนะ
เจ็ดอย่างครับดูสิครับขนาดออสนี่ยังเล่นได้ง่ายขนาดนี้เลย
เป็นไง เจ็ดตัวคนเดียวเนี่ย
ใช่ครับคีบเองไม่มีใครช่วย
ถูก
คุณเต๋าได้ไปทั้งหมด
เอ่อหกคะแนนครับ
หกคะแนนครับอันนี้เป็นอันดับที่สองส่วนผมกัสเชียงกงครับบอกเลยว่าได้ไปแค่ห้าคะแนนเอง
ครับผม โอ้โหแพ้กันนิดนิดหน่อยหน่อย
บอกเลยว่าแพ้เทปนี้คือเทปแพ้แต่มีความสุขมากครับ
เออ ใช่
ไม่ได้กลัวว่าจะโดนทำโทษเลยแต่ชอบเพลิดเพลินกับการที่มาคีบที่นี่เพราะอะไร
เพราะอะไรจ๊ะ
เพราะที่ไทซ่านี่ไม่ได้มีแค่ตุ๊กตาครับ
มีอะไร มีอะไรจัง
ของกินก็มี
อ่า
นะของกินก็มี อุปกรณ์ไอทีก็มี
นี่
มีหมด
นี่ขนมเป็นกล่องๆก็มี
มี หรือจะเป็นกระปุกออมสินก็มี
นี่จะแพ้จะชนะไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรอยากให้มาที่ไทซ่ากันครับ
จำหลัดหมดไปกี่เหรียญเนี่ย
สิบหกสิบหก
สิบหกเหรียญได้มาเจ็ดตัวคุณเอาที่ไหนมี
ตอน ตอนแรกมันห้าสิบห้าไม่หายไปไหนเยอะวะ
มึงขโมย
ไม่ได้พูด
โอเควันนี้ครับเราก็จะเอาของที่พวกเราเนี่ย คีบกันมาได้เล่นสนุกกันมาได้เนี่ยแจกท่านผู้ชมทั้งบ้านดีกว่าเพียงแค่คอมเมนต์มาคอมเมนต์ไหนโดนใจทีมงานพวกเราแจกไปเลยครับ
คุณ คุณจะให้อะไรเขา
ของผมก็จะมีสองตัวนี้ให้นี่แอบแอบเอามานิดนึง
ไหน ไหนแบแบอันนี้หมี
หมี
อันนี้
อันนี้ก็หมี
อ่า
เป็นสองหมีเลย
ลูกออสจะให้อะไรเขาหยิบหน่อยอันไหน
มันน้ำมัน
อันนี้
โอ้ย
โอ้โหอะไรตัวอะไรนะ
มันน้ำมัน
โดเรมอน
โดเรมอนเหรอ
ได้
นี่น้องเต๋าก็ให้ตัวนี้ แพ้ แพ้กับนี่เอาไว้แล้วกัน
อะไรชินจัง
ชินจังหน้างง
เฮ้ยแจกให้ท่านผู้ชมไปเลย
เอาไปสองตัว
คอมเมนต์ไหนถูกใจนะครับรับไปหมดนี่เลยที่เราแจกกันวันนี้อ่าอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะพูดถึงบทลงโทษของเรากันดีกว่า
ครับ ถูกต้อง เอามาเลยเอามาเลย
กลับมาอีกแล้วครับกลับมาอีกแล้วเมื่อเป็นคนแพ้ครับก็ต้องยอมรับ
เอามา ถูก
อ่ะเชิญครับ
มาเดี๋ยวออสว่าเดี๋ยวเต่าว่ากัดก่อนนะ
เขียนเลยนะอ่า
แล้วเดี๋ยวออสค่อยนั่นนะ
เดี๋ยวลงโทษแล้ว
เลอะเลยมึงตายกูบอกให้
พี่อย่าเดี๋ยวล้างยาก
มึงตายแน่ไอ้กัด กูบอกเลยมึงเรื่องใหญ่แน่ไอ้เหี้ย
ล้างยากพี่เต๋าโอ้ยอ่ะ
มึงเลอะแน่วันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เขาให้วาดหน้า มองไม่เห็น
ออสวาดกัดดีกว่า วาดกัดนิดนิดหน่อย
เอาเลยแต่แล้วแต่เขาสนุกละเอา
เอาก็ไปเลย
ครับผม
เอา
เดินแย่
เอาเก็บเลยพี่
เดินก็เดิน
เขาจะหาผมแกล้งเขาไปด้วยกันพวกเรานะสองคน
ไปด้วยกันนะพวกเรานะสองคนนะ
โอ้ย
ไปนะ สองคนเราไป ไปนะ
โอ้
อันนี้แอบดูแอบดู ไอออนมันจะเห็นปะวะเห็นปะเห็นปะไอออนมันจะรู้ไหมว่าเราหนีมาแล้วอะ
ก็ถึงบอกให้กูแอบดูไอ้สัน